ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับในข้อที่ 3 นี้นะครับ โจทย์บอกว่าจากการสำรวจนะครับของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งจำนวน 300 คนนะครับพบว่าเป็นนักเรียนชายจำนวน 200 นะครับและเป็นนักเรียนชั้นม.4 100 คนนะครับโดยเป็นชายและหญิงเนี่ยจำนวนเท่ากันเนาะเป็นนักกีฬาโรงเรียน 32 คนในจำนวนนี้เป็นชาย 25 แล้วก็เป็นนักเรียนชั้นม.4 และเป็นนักกีฬานะครับ 15 คนนะครับ โอเคเนาะแล้วก็ในจำนวนนี้เป็นชาย 10 คนนะครับก่อนอื่นเนี่ยโจทย์เนี่ยก็อาจจะให้ข้อมูลมาโดยที่เราเนี่ยยังไม่ได้จัดรูปแบบเนอะ <coughs> ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันออกมาในลักษณะไหนนะครับนะ <coughs> ซึ่งนะครับเป็นนักเรียนชาย 200 คนเนี่ยก็คือ นักเรียนชายเนี่ย200ใช่ป่ะ ชาย 200ใช่ป่ะเราจะต้องทราบนะครับว่าหญิงเท่าไหร่ หญิง 100ป่ะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมี300นะครับชาย200หญิง100คนเนาะโอเคครับข้อมูลไหนที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยเราติ๊กถูกว่าเราใช้ไปแล้วเนาะ300เนี่ยใช้ไปแล้วนะครับ200คนนะครับใช้ไปแล้วเนาะนักเรียนชายนะครับ โอเคเนาะนักเรียนหญิง400นักเรียนชั้นม.4 100คนนะครับก็เว้นไว้ก่อนเนาะโดยมีชายและหญิงเนี่ยเท่ากันนะครับ <coughs> โอเคครับถ้าเราสังเกตคร่าวๆเนี่ย ในการทำโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันก็จะต้องมี วงแหวนเนี่ย2วง ถูกต้องป่ะหรือว่าแผนภาพเวนออยเลอร์เนี่ยอยู่2วงด้วยกันเนาะแล้วก็ <coughs> โอเคนะครับปึ๊บ <coughs> ในการทำโจทย์ที่มันมีชายหญิงเนี่ยเราควรที่จะต้องวาดแผนภาพเวนออยเลอร์แบบนี้นะแล้วก็มีเส้นขีดคั่นหรือว่าขีดแบ่งตรงกลางนะครับโอเคป่ะโอเคเนาะให้ข้างบนเป็นชายนะครับแล้วก็ให้ข้างล่างเป็นหญิงนะครับนะโอเคป่ะโอเคเนาะโอเคนะครับ อ่ะ วงที่1เนี่ยพี่ให้เป็น อะไรดีครับนักกีฬาแล้วกันเนาะนักกีฬา นะครับส่วนวงที่2เนี่ยพี่ให้เป็น นักเรียนชั้นม.4 นะครับนักเรียนชั้นม.4 ทันนะโอเคป่ะโอเคเนาะ <coughs> โอเคนะครับ ข้อมูลที่เราควรจะต้องหามากที่สุดเนี่ยอยากให้น้องๆดูครับว่าจริงๆข้อมูลที่เราควรจะต้องหามากที่สุดคือข้อมูลในกลุ่มตรงกลางนี้ถูกปะ ถ้าสมมุติว่าเราทราบข้อมูลในกลุ่มตรงกลางนี้นะครับเราจะสามารถหา ของนักกีฬาได้เลยนะครับแล้วก็หาของม.4 ได้นะครับนะโอเคปะ โอเคนะซึ่งโจทย์ก็อาจจะมีการใบ้ๆนะมานะครับว่าเป็นนักกีฬาชั้นม.4 และเป็น เดี๋ยวนะเป็นนักเรียนชั้นม.4 และเป็นนักกีฬาจำนวน15คนในที่นี้ นะในจำนวนนี้เนี่ยเป็นชาย10คนเนาะโอเคปะดังนั้นนะครับ <coughs> เป็นนักเรียนชั้นม.4 และเป็นนักกีฬาเนี่ยตรงกลางนะครับคือ15คนเนาะ ตรงกลางเนี่ย15คนนะครับดูดีๆเนาะตรงกลางนี้นะครับ15คนนะครับแต่โจทย์บอกว่าเป็นชาย10คนเนาะ ก็ ใส่เลข10เข้าไปนะครับข้างล่างเนี่ยก็ต้องเป็น5ป่ะหญิงนะครับก็ต้องเป็น5คนป่ะเพราะว่ารวมกันได้15เนาะเราใช้ข้อมูลนี้ไปแล้วนะครับนะโอเคป่ะ <coughs> โอเคเนอะต่อมานะครับเป็นนักกีฬาโรงเรียน32คนเรามาดูข้อมูลนี้บ้าง นะครับเป็นนักกีฬาโรงเรียนจำนวน32คนนะครับ ซึ่งเป็นชาย25ชาย25ตรงนี้เนี่ยรวมกันต้องได้25เก็ตป่ะ มีแล้ว10นะครับตรงนี้15เนอะเราอาจจะต้องไปไวขึ้นมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นนักกีฬาโรงเรียน32คนแสดงว่าไอ้วงนี้เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยต้องได้32นะครับลบเลขเร็วๆนะอันนี้รวมกันเนี่ย15กับ5รวมกันได้20บวก10 30รวมกันเป็น32ใช่ป่ะตรงนี้2คนเนาะ <coughs> โอเคป่ะโอเคเนาะเราก็โจทย์บอกว่าอะไรครับเป็นนักเรียนชั้นม.4 นะครับรวมทั้งหมด100คนเนาะโดยเป็นชายแล้วก็หญิงเนี่ยจำนวนเท่ากันนะครับชายและหญิงเท่ากัน100คนก็คือ50คนเท่ากันเนาะเขียนเอาไว้นะครับ50เท่ากับ50เนาะ ดังนั้น ชายข้างบนเนี่ย ครึ่งวงกลมนี้นะครับต้องรวมกันได้50ป่ะ แสดงว่า ส่วนนี้คือ40คนนะครับส่วน ผู้หญิงล่ะผู้หญิงเท่าไหร่ครับผู้หญิงก็รวมกันได้50ป่ะตรงนี้ก็45เนาะโอเคป่ะโอเคนะรวมกันได้45คนใช่ไหมครับแล้วนะครับแล้ว ชาย ข้อมูลนี้เรายังไม่ได้ใช้เนาะชายรวมกันเนี่ย200คนป่ะชายรวมกันเนี่ย200คนป่ะชายคือ สี่เหลี่ยมบนนะสี่เหลี่ยมบนรวมกันเนี่ยได้200คนนะครับ รวมกันเนี่ยได้200คนพื้นที่นี้เนี่ยเรายังไม่ได้ทราบเนาะ โอเคป่ะดังนั้นพี่ให้มันเป็น x นะครับx บวก15บวก10บวก40นะครับเท่ากับ200คน <coughs> ก็จะได้ x บวกเท่าไหร่ครับ65เท่ากับ200ป่ะ x มีค่าเท่ากับ135คนโอเคป่ะ x นี้นะครับมีค่าเท่ากับ135ผู้หญิงรวมกันต้องได้100นะครับพี่ให้เป็น y เนาะ y บวก2บวก5บวก45มีค่าเท่ากับ100นะครับ y บวกกับ52เท่ากับ100 y เดียวมีค่าเท่ากับ48คนนะ48โอเคปะโจทย์ถามว่าอะไรโจทย์ถามว่าจำนวนนักเรียนชายที่ไม่ได้อยู่ชั้นม.4 และไม่ได้เป็นนักกีฬานะครับก็คือถาม x เลยเนาะไม่ได้เป็นนักกีฬานะครับไม่ได้เป็นนักกีฬาและไม่ได้อยู่ชั้นม.4 ด้วยเนาะก็คือถาม x นะครับซึ่ง x ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ135พอดีเนาะเราก็ตอบเลยครับว่า คำตอบของเรานะครับก็คือ135คนเนาะโอเคปะโอเคนะครับ